ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Thai War Machines ช่องที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการทหารยุคใหม่จากทั่วโลก โดยเราจะเน้นการเชื่อมโยงกับประเทศไทยเป็นหลัก วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศและขีปนาวุธที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก นั่นก็คือ Patriot PAC สาม รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ระบบนี้ไม่เพียงแต่เป็นสุดยอดผลงานด้านวิศวกรรม แต่ยังเป็นอาวุธสำคัญที่จะกำหนดทิศทางของยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศไทยในอนาคตด้วย ระบบ Patriot นั้นเป็นที่รู้จักมานานแล้วในฐานะระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เชื่อถือได้ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ถูกพัฒนาโดยสหรัฐอเมริกาและมีการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องเพื่อรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ตั้งแต่ขีปนาวุธพิสัยไกลไปจนถึงโดรนยุคใหม่และแม้กระทั่งอาวุธความเร็วเหนือเสียง ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Patriot PAC สาม ได้รับการยกระดับครั้งใหญ่กลายเป็นระบบที่รวดเร็วแม่นยำและน่าเชื่อถือยิ่งกว่าเดิม หัวใจสำคัญของ PAC สาม คือขีปนาวุธสกัดกั้นที่ใช้เทคโนโลยี Hit to Kill หรือการทำลายเป้าหมายด้วยพลังงานจลน์โดยตรง ไม่ได้ใช้หัวรบระเบิดแบบเก่าแต่พุ่งเข้าชนเป้าหมายด้วยความเร็วสูงจนแตกสลาย ระบบใหม่นี้ในปี สองพันยี่สิบหก ได้ปรับปรุงความแม่นยำด้วยเซ็นเซอร์ที่ไวขึ้น ระบบประมวลผลที่เร็วยิ่งกว่าเดิม และระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้ฉับไวกว่าเดิม เรดาร์ของ Patriot PAC สาม รุ่นใหม่นั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ใช้เทคโนโลยี Active Electronically Sky Array ที่สามารถตรวจจับภัยคุกคามได้ไกลขึ้น ติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน และยังสามารถแยกแยะได้ว่าอันไหนคือเป้าหมายจริง อันไหนคือเป้าลวงซึ่งสำหรับประเทศไทยที่อยู่ในภูมิภาคที่ซับซ้อนด้านความมั่นคงทางอากาศ ความสามารถแบบนี้มีความสำคัญอย่างมาก จุดแข็งอีกอย่างคือความคล่องตัว ตัวปล่อยขีปนาวุธของ PAC สาม ติดตั้งบนยานยนต์เคลื่อนที่ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายไปได้ตามภูมิประเทศที่ต้องการ ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังปรับปรุงให้เคลื่อนที่เร็วขึ้น ตั้งฐานยิงได้ไวขึ้น และมีระบบควบคุมที่เสถียรกว่าเดิม เพียงไม่กี่นาทีหลังจากเคลื่อนย้ายก็สามารถพร้อมยิงได้ทันที ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากในการปกป้องพื้นที่สำคัญ เช่นฐานทัพเมืองหลวงหรือโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ สิ่งที่ทำให้ Patriot PAC สาม รุ่นใหม่นี้ทรงพลังมากยิ่งขึ้น คือการที่มันสามารถทำงานร่วมกับระบบป้องกันภัยอื่น ๆ ได้อย่างไร้รอยต่อไม่ว่าจะเป็นเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้า เครื่องบินรบโดรนลาดตระเวน หรือแม้แต่ระบบป้องกันทางทะเลสำหรับประเทศไทย แล้วหากมีระบบ PAC สาม รุ่นใหม่ก็สามารถสร้างเกราะป้องกันหลายชั้นที่ครอบคลุมทั้งทางบก ทางอากาศและทางทะเลได้ ประเทศไทยเองก็มีความสนใจในระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงมาโดยตลอด เพราะภัยคุกคามในปัจจุบันไม่ได้มีเพียงขีปนาวุธธรรมดา แต่ยังรวมถึงโดรนฝูงบินและขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่ถูกพัฒนาอย่างรวดเร็ว Patriot PAC สาม รุ่น สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาให้รับมือกับภัยคุกคามเหล่านี้ได้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะความสามารถในการสกัดโดรนหลายเป้าพร้อมกัน หรือแม้กระทั่งอาวุธความเร็วเหนือเสียงที่กำลังเป็นเทรนด์ใหม่ในสงครามยุคอนาคต ในด้านระยะทางและความสูงในการสกัด รุ่นใหม่สามารถยิงสกัดได้ทั้งไกลกว่าและสูงกว่าเดิม หมายความว่าสามารถทำลายเป้าหมายได้ตั้งแต่ระยะไกล ก่อนที่จะเข้ามาถึงพื้นที่สำคัญ ให้เวลาแก่ผู้ป้องกันในการตอบโต้และลดความเสี่ยงของความเสียหายบนพื้นดิน เมื่อพูดถึงการใช้งานจริงทหารไทยที่ปฏิบัติการระบบนี้ต้องได้รับการฝึกฝนขั้นสูง แต่ Patriot PAC สาม รุ่นใหม่ได้ออกแบบให้มีระบบอัตโนมัติมากขึ้น หน้าจอควบคุมที่ใช้ง่ายขึ้นทำให้ลดความผิดพลาดจากมนุษย์และเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจ สิ่งที่ทำให้ Patriot PAC สาม น่าเชื่อถือคือประวัติการใช้งานจริง ระบบนี้ไม่ใช่แค่การทดลองในห้องแลบ แต่ถูกพิสูจน์แล้วในสนามรบมาหลายครั้ง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นเพียงการอัปเกรดที่ต่อยอดจากสิ่งที่เชื่อถือได้อยู่แล้ว จึงทำให้เป็นทางเลือกที่มั่นใจได้สำหรับประเทศที่ต้องการระบบป้องกันภัยที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากประโยชน์ทางการทหารแล้วการมีระบบนี้ยังสร้างผลดีทางการทูตและเศรษฐกิจด้วย ประเทศที่ใช้ Patriot มักจะมีความร่วมมือกับพันธมิตรในด้านการฝึก การแบ่งปันข่าวกรองและการซ้อมรบร่วมกันสำหรับประเทศไทยนี่คือโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นกับมิตรประเทศ และยังเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศเองด้วย เมื่อมองไปในอนาคต Patriot PAC สาม จะยังคงได้รับการอัปเกรดและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นเพียงก้าวสำคัญหนึ่งในเส้นทางการพัฒนาที่ยาวไกล ประเทศที่เลือกใช้งานในตอนนี้จึงมั่นใจได้ว่าจะสามารถอัปเกรดระบบได้ในอนาคต โดยไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ทั้งหมด ซึ่งเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว สรุปแล้ว Patriot PAC สาม รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการรวมกันของเทคโนโลยีล้ำสมัย ประสบการณ์จริงในสนามรบและความพร้อมสำหรับภัยคุกคามอนาคต ตั้งแต่ขีปนาวุธพิสัยไกลโดรนฝูงบินไปจนถึงอาวุธความเร็วเหนือเสียง ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องประเทศอย่างรอบด้าน สำหรับประเทศไทยการมีระบบนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถด้านการป้องกัน แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความมุ่งมั่นในการรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ ขอบคุณที่ติดตามรับชม Thai War Machines หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการทหาร และอยากรู้ว่าอาวุธเหล่านี้จะมีบทบาทอย่างไรต่อประเทศไทย ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเราเจอกันใหม่ในตอนหน้า